สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่รอไฮไลท์เรื่องของ Chasing the Moon หรือว่าไป๋ซั่วซางเสินอยู่นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นก็จะเป็นภาคของเทียนฉี่นะคะสัจเทพเทียนฉี่แล้วก็เยี่ยหมีนั่นเองค่ะเทพธิดาจันทรานะคะเอาล่ะค่ะเรามาต่อกันเลยค่ะไฮไลท์ที่สามแล้วนะคะก็มาที่โลกมนุษย์กันบ้างณโลกมนุษย์กลางดึกที่คฤหาสน์นะคะจวนซางหยวนในเมืองหลวงเนี่ยไฟก็สว่างไสวไปทั่วเลยค่ะตอนนี้ในคฤหาสน์ก็กำลังแบบยุ่งวุ่นวายมากๆมีคนเดินไปเดินมาขวักไขว่มากมายเลยนะคะท่านแม่ทัพไปชินค่ะที่ปกติแล้วเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนและก็มีความกล้าหาญเป็นอย่างยิ่งนะคะในมือนั้นนะคะไพ่ไว้ข้างหลังแล้วก็กำแส้ในมือของเขาแน่นเลยค่ะบดขยี้แน่นๆเลยนะคะส่วนนางไปหรือว่าฮูหยินของเขานั้นตอนนี้ค่ะกับเหล่าพี่เลี้ยงก็แบบยืนนะคะกอดกันเหมือนน้ำตาคอคอเลยนะคะแล้วก็ฮูหยินก็คอยชำเลืองมองไปที่ด้านนอกด้วยความคาดหวังค่ะรออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วน้ำตานะคะก็ค่อยๆหยดลงมาบนใบหน้าที่ซีดเซียวของฮูหยินก็คือตอนนี้นะคะทั้งจวนเลยค่ะทั้งคฤหาสน์นี้กำลังเป็นกังวลเรื่องของซีเอ๋อแล้วก็ซัวเอ๋อนะคะเพราะว่าหายตัวไปค่ะท่านแม่ทัพไปชินนั้นโมโหมากเลยนะคะแล้วก็สบถออกมาว่าใครมันกล้าแตะต้องลูกสาวของข้าข้าจะทำลายมันทั้งตระกูลฮูหยินของเขานะคะก็รู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้แต่ว่านางนั้นก็ยังคงน้ำตาไหลค่ะแล้วก็มองออกไปด้านนอกอย่างตั้งใจนะคะซ่งหลินค่ะซึ่งเป็นหัวหน้านะคะของศาลตาหลีเนี่ยก็รีบมารายงานผลการค้นหาอยู่เป็นระยะระยะนะคะแล้วครั้งนี้เขาก็มาอีกแล้วค่ะเขามาทีไรก็มักจะได้ยินเสียงคำรามนะคะอย่างเศร้าหมองของไปชินที่อยู่ในห้องโถงนั่นแหละค่ะก็ทำให้ซ่งหลินนั้นก็อดที่จะใจสั่นสะท้านไม่ได้นะคะกลัวค่ะเพราะว่าแม่ทัพไปชินนั้นก็เป็นแม่ทัพใหญ่ที่สุดของเอ่อแคว้นนี้แล้วนะคะเขานั้นได้ยินแม่ทัพไปนั้นถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็บ่นไปค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้เทศกาลโคมไฟเนี่ยมันควรจะเป็นเทศกาลที่มีความสุขแล้วก็มีแต่ความคึกคักแต่ว่าคุณหนูของตระกูลไปนั้นหายตัวไปทั้งสองคนยังไม่มีใครพบตัวพวกนางจนกระทั่งตอนนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็แม่ทัพใหญ่ไปเนี่ยจะต้องอารวาสแน่นอนเขานั้นรักลูกสาวของเขามากที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันดีทั่วทั้งเมืองหลวงแม่ทัพไปชินผู้นี้นะคะก็มีภูมิหลังคือเกิดในตลาดค่ะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จใน ด้านของการเป็นแม่ทัพนะคะแล้วก็ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ของราชวงศ์ต้าจิงชีวิตของแม่ทัพไปกลายเป็นตำนานที่ผู้คนจดจำนะคะเขาเนี่ยปกติแล้วก็เป็นคนปกติบ้านนอกชนบทแถบไทซานค่ะตอนเด็กๆเนี่ยแม่ทัพไปนะคะหัวล้านค่ะส่วนครอบครัวนั้นก็จนนะคะทำมาหากินด้วยการทำงานหนักซึ่งตัวของแม่ทัพไปเองตอนเด็กๆก็ต้องเป็นลูกหาบมาตั้งแต่เด็กลูกหาบก็คือหาบของรับจ้างหาบของนะคะทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งค่ะหวานนะคะหานหวานโหรซึ่งเป็นบุตรีของหยงอันโหเนี่ยบังเอิญค่ะไปตกน้ำในแม่น้ำที่ไทซานนะคะไปชินในตอนนั้นก็ได้บังเอิญค่ะไปช่วยชีวิตนะคะบุตรีของหยงอันโหเอาไว้แล้วเขานะคะตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเขารู้ว่าเป็นบุตรีของหยงอันโหเนี่ยไปชินนะคะก็ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะเดินทางเข้าเมืองหลวงไปนะคะไปขอแต่งงานกับหานหวานโหรที่คฤหาสน์หยงอันโหค่ะหากไม่ใช่ว่าไปชินนั้นได้ช่วยชีวิตลูกสาวของท่านหยงอันโหเอาไว้แล้วก็ไปชินนั้นแทบจะไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะผ่านประตูคฤหาสน์เข้าไปได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถึงจะผ่านประตูเข้าไปได้แต่คุณสมบัติของไปชินนั้นก็เห็นชัดเจนว่าแน่นอนว่าเขานั้นก็ถูกโยนออกไปจากคฤหาสน์ของท่านหยงอันโหนะคะบุตรีของท่านหยงอันโหเนี่ยปกติก็มีชื่อเสียงมากในวงของหมู่ ไฮโซในเมืองหลวงนะคะก็คือผู้หญิงสูงศักดิ์ในเมืองหลวงตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะแต่ว่าหลังจากที่นางตกน้ำนะคะที่ไทซานน่ะก็ทำให้นางนั้นป่วยกระเสาะกระแสะนอนติดเตียงอยู่นานถึงเจ็ดปีเลยนะคะก็เลยทำให้นางนั้นไม่สามารถที่จะแต่งงานออกไปจากคฤหาสน์ได้เพราะฉะนั้นเรื่องการแต่งงานก็ถูกเลื่อนไปเรื่อยๆถูกเลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้เป็นบุตรีคนโตเลยนะคะของหยงอันโหค่ะก็จากนั้นนะคะในช่วงเวลาเจ็ดปีเนี่ยที่ทางฝ่ายหญิงก็ป่วยอยู่แต่ว่าทางด้านของท่านไปฉินนั้นได้กลายมาเป็นร้อยโทไปฉินก็คือค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานะคะไปประจำอยู่ที่ชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือค่ะคุมกองทหารม้าขนาดเล็กสามกองทัพนะคะจากนั้นก็สร้างผลงานไปเรื่อยๆก็ตำแหน่งก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเราเอาแค่ผลงานสำคัญสำคัญละกันนะคะรายละเอียดเยอะๆก็ตัดมันออกไปค่ะ <laughs> ก็สิ่งที่เขาทำได้อย่างมีชื่อเสียงนะคะทำให้เขามีชื่อเสียงก็คือการปราบกบฏตระกูลหลงนอกเมืองกงนอกเมืองตงกวนค่ะแล้วก็กวาดล้างศัตรูที่ต้าจิงนั้นไม่เคยเอาชนะได้เลยในรอบสิบปีนะคะก็มีแม่ทัพไป ชินนี่แหละค่ะทำได้เป็นผลสำเร็จนะคะ ซึ่งจักรพรรดิจิงคังแห่งต้าจิงนี่ก็โอ้โหชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้กับไปชินนั้นทุกปีทุกปีเลยนะคะ จนกระทั่งไอ้ตอนที่ปราบกบฏของตระกูลหลงเนี่ยได้เลื่อนขึ้นมาเป็นแม่ทัพอันซีนะคะ ซึ่งอยู่เป็นขั้นที่สามของแม่ทัพนะคะ ซึ่งก็แล้วก็ให้ความสำคัญกับไปชินนั้นเป็นอย่างมากค่ะฮ่องเต้มักจะพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะหลังจากนั้นนะคะท่านไปชินเนี่ยก็ออกศึกค่ะต่อสู้กับอ๋องเปยรงได้อย่างแบบปราบได้อย่างราบคาบเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วไปชินก็ยังขัดขวางลูกธนูก็คือไปขวางลูกธนูเพื่อปกป้องชีวิตของจักรพรรดิจิงคังเอาไว้ด้วยล่ะค่ะ ก็ทำให้จักรพรรดิจิงคังนั้นก็ซาบซึ้งในความจงรักภักดีของท่านไปชินเนี่ยเป็นอย่างมาก จากนั้นก็ได้ออกราชโองการให้นะคะไปชินนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่สุดเลยนะคะของต้าจิงก็ตั้งแต่ไปชินนั้นอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นู่นเลยปราบโจรสลัดนะคะ ไม่มีศัตรูนอกแคว้นให้ปราบแล้วก็ปราบโจรสลัดต่อในแถบทะเลจีนใต้นะคะ จนราบเรียบไปหมดเลยค่ะ ปักธงของต้าจิงนั้นไปทั่วเลยนะคะจากนั้นค่ะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาก็ผลงานก็มากมายนะคะ แล้วเขาก็ถูกเรียกตัวกลับมาที่เมืองหลวงให้มาอยู่ที่นี่ค่ะ จักรพรรดินั้นนะคะ ต้องการปูนบำเหน็จรางวัลให้ขอมาเลยให้ทุกอย่างนะคะ คำขอเดียวของท่านแม่ทัพใหญ่ไปชินก็คือ ขอให้เขาได้แต่งงานกับคุณหนูใหญ่ของหยงอันโหค่ะจักรพรรดิก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยขอผู้หญิงค่ะ <laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรที่จักรพรรดิจะปฏิเสธนะคะ ดังนั้นก็ออกราชโองการประทานสมรสให้ทันทีภายในวันเดียวกันที่ขอนั่นเลยนะคะ จากนั้นก็ให้ขันทีนั้นส่งราชโองการไปที่จวนหยงอันโหทันทีค่ะ ท่านหยงอันโหนั้นนะคะ ตอนนี้เจมปกติแล้วก็รู้จักไปชินเป็นอย่างดี แล้วตอนนี้ไปชินนะคะ ได้เลื่อนขั้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่านะคะเป็นอะไรที่เขาคือตอนนี้อ๋องหยงอันก็แก่มากแล้วเช่นกันนะคะ แล้วเขาก็จำได้ด้วยว่าคนนี้เป็นคนที่เขาให้เหล่าคนใช้นั้นโยนออกไปจากคฤหาสน์นะคะ เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ท่านโหผู้เฒ่าตอนนี้ก็มีความละอายใจเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังเห็นว่าลูกสาวคนโตของเขาเนี่ยตอนนี้ก็ยังโสดอยู่มาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วค่ะ ก็คืออายุก็มากแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงผู้หญิงจีนในสมัยก่อนที่จะต้องออกเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็คือเอ่อสิบปีนี่คือนับจากที่นางนั้นกลับมาจากไทซานนะคะ ท่านโหผู้เฒ่านี้ก็เลยอ่ะดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ส่งลูกสาวให้แต่งงานออกไปด้วยความสบายใจ สุดๆเลยนะคะไอ้เรื่องราวนะคะความรักในครั้งนี้ก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วราวกับเป็นไฟป่าในเมืองหลวงเลยค่ะความรักความชอบธรรมของท่านแม่ทัพใหญ่ไปชินนะคะก็กลายเป็นตำนานค่ะเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับในจิตใจของผู้คนนะคะทำงานอย่างจริงจังทุกเช้านี่เข้าราชสำนักไปแต่เช้าตู่ทุกวันเลยค่ะไปให้ฮ่องเต้นะคะได้เห็นหน้าค่ะแล้วไปชินนะคะไม่ชอบประจบจักรพรรดิเลยเขาเป็นคนที่ไม่เคยผูกมิตรกับขุนนางใดๆเลยนะคะก็ทำให้เหล่าอ๋องแล้วก็ขุนนางหลายคนก็ไม่พอใจไปชินเป็นอย่างมากเพราะว่าดึงมาเป็นพวกไม่ได้สักทีนะคะแต่การที่ท่านไปชินนั้นเป็นแบบเนี้ยกับทำแบบว่าถูกใจจักรพรรดิจริงคังเป็นอย่างมากเลยค่ะโอ้ยดีจังเลยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะเพราะฉะนั้นจักรพรรดิก็เลยยิ่งให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับไปชินเนี่ยเป็นอย่างมากค่ะจักรพรรดิจิงคังนั้นมอบอำนาจในการปกป้องเมืองหลวงให้กับไปชินเอาไปเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะไปชินก็จึงเป็นขุนนางที่มีอำนาจมากแล้วก็โดดเดี่ยวที่สุดในเมืองหลวงนะคะไม่มีพรรคพวกค่ะยกเว้นนะคะคนที่เป็นพรรคพวกของไปชินก็คือโอรสสวรรค์นี่แหละค่ะก็คือจักรพรรดินี่แหละนะคะเป็นคนของจักรพรรดิโดยตรงค่ะไปชินนั้นนะคะไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนที่ดื่มด้วยแล้วก็พูดคุยกับเขาไม่มีเลยนะคะไปชินนั้นไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ค่ะเขาใช้เวลามาแค่ราชสำนักเท่านั้นแล้วก็กลับไปอยู่กับฮูหยินของเขาทุกวันทุกวันเลยนะคะเป็นอย่างเงี้ยกิจวัตรประจำวันฮูหยินของเขานั้นนะคะอ่อนแอค่ะสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะคะหลังจากที่แต่งงานกันเจ็ดปีเนี่ยฮูหยินของเขาก็เพิ่งจะตั้งท้องเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะแล้วก็ได้ลูกสาวแฝดออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยรักมากๆลูกสาวคนโตนะคะแฝดคนพี่ชื่อว่าไปซีค่ะส่วนลูกสาวคนรองนะคะชื่อว่าไปสัวนะคะในวันที่แฝดสาวเกิดนะคะไปชินนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่กิตติมศักดิ์ของต้าจิงโดยจักรพรรดิจิงคังนะคะก็เลยเหมือนกับว่าโอ้ยแต่ละลูกเกิดมาก็ให้ให้คุณเลยนะคะไปซีลูกสาวคนโตเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นว่าที่ชายาขององค์รัชทายาทเลยค่ะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะตอนนี้ก็รอไปก่อนเพราะว่าเด็กนะตอนนี้เด็กสาวแฝดสองคนนี้อายุแปดขวบนะคะในช่วงที่เริ่มเรื่องนะคะต่อมานะคะก็มาพูดถึงไปสัวบ้างค่ะตอนไปสัวอายุได้สามขวบนะคะท่านไปชินเนี่ยได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งก็คือแต่งงานกับฮูหยินรองนะคะเรียกเมียน้อยได้ไหมไม่เนาะเรียกฮูหยินรองแล้วกันเพราะว่าไปแต่งมานะคะอีกหนึ่งคนค่ะการแต่งครั้งนี้เป็นการแต่งงานเพื่อตอบแทนบุญคุณของตระกูลชงนะคะพอเมื่อตอนที่ไปชินนั้นนะคะถูกโยนออกมาจากคฤหาสน์ของหยงอันโหในอดีตเนี่ยเขานั้นได้รับความช่วยเหลือจากเสนาบดีกรมพิธีการค่ะชงไทนั่นเองนะคะ โดยที่ท่านชงไทเนี่ยสงสารก็เลยให้เงินเขาไปห้าสิบตำลึงแล้วก็ให้จดหมายไปฉบับหนึ่งนะคะเป็นจดหมายแนะนำบอกว่าเออถือไปที่ค่ายทหารที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือนะไปที่นั่นค่ะก็ทำให้ไปชินนะคะเดินทางไปที่นั่นด้วยเงินห้าสิบตำลึงเนี่ยเป็นค่าเดินทางแล้วก็มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะจุดเริ่มต้นนะจุดนั้นนะคะก็ทำให้ท่านไปชินนั้นซาบซึ้งในบุญคุณของท่านชงไทมากๆหลังจากที่ไปชินประสบความสำเร็จและกลับมาอยู่ที่เมืองหลวงแล้วนะคะท่านไปชินก็ได้ไปส่งเหล้าที่คฤหาสน์ของเสนาบดีชงเนี่ยด้วยตนเองทุกๆวันสิ้นปีเลยค่ะที่นี้นะคะข่าวข่าวเรื่องนี้มันก็ได้ยินไปถึงหูของท่านจักรพรรดิจิงคังค่ะพอท่านจักรพรรดิจิงคังรู้ถึงความสัมพันธ์เช่นนี้ของท่านไปชินกับตระกูลชงนะคะดังนั้นก็จึงพระราชทานสมรสให้อีกนะคะเอาไปอีกครั้งหนึ่งให้ผู้หญิงค่ะดังนั้นไปชินก็เลยอาจตัดสินใจแต่งฮูหยินลองเข้ามาที่คฤหาสน์นะคะดังนั้นค่ะในตอนนี้นะคะการหายตัวไปของลูกสาวแฝดของท่านไปชินนั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะหัวหน้าศาลตาหลี่อย่างท่านส่งหลินเนี่ยก็เหมือนตกอยู่ในสภาพที่นั่งหรือว่ายืนอยู่บนแท่งเข็มแบบแหลมๆคมเลยนะคะไม่สามารถจะอยู่นิ่งๆได้ค่ะชื่อเสียงของแฝดทั้งสองก็จะต้องเป็นสิ่งที่ต้องถูกรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีนะคะแต่มันก็ยากยิ่งที่จะสืบหาคนในทางลับๆเนี่ยจะให้ไม่ให้มันมีเอ่อเรื่องปูดขึ้นมามันก็ยากนะคะนี่เป็นความหนักใจของผู้ควบคุมศาลต้าหลี่ค่ะแต่ยังไงก็ต้องทำนะคะแล้วก็ไม่อาจที่จะหยุดยั้งในการค้นหาได้เมื่อท่านแม่ทัพไปชินนะคะเห็นหน้าตาของท่านทรงหลินมาปุ๊บนะคะก็รีบเข้าไปหาทันทีเลยค่ะเข้าไปถามว่าได้ข่าวของยายเด็กดื้อทั้งสองคนลูกสาวไม่ได้เรื่องของข้าบ้างหรือไม่คือพูดไปด้วยความโกรธแต่ก็เป็นห่วงมากนะคะท่านทรงหลินนี่ถึงกับงงกับคำเรียกลูกสาวของท่านไปชินเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งในลูกสาวของเขานะคะเป็นถึงว่าที่ของพระชายาของรัชทายาทนะคะแต่ว่าท่านทรงหลินก็รู้ว่าท่านไปชินนั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาก็จึงเลือกที่จะไม่พูดเรื่องการเรียกลูกสาวของเขานะคะมันไม่ใช่มันแล้วแต่ว่า <laughs> คือพ่อเขาจะเรียกแบบนี้ก็เรื่องของพ่อละกันนะคะเขาก็ทำได้แค่ถอนหายใจค่ะมันก็ลำบากใจมากๆเลยนะคะแล้วก็พูดบอกว่าท่านแม่ทัพข้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไร้ความสามารถลูกสาวของท่านทั้งสองคนตอนนี้ยังค้นหาไม่พบเลยสีหน้าของท่านไปชินกับฮูหยินก็เปลี่ยนไปทันทีเลยค่ะทำให้ท่านทรงหลินรู้สึกว่าโอ๊ยต้องอยู่เป็นนะคะต้องรีบพูดอีกครั้งหนึ่งว่าโอ๊ยเจ้าหน้าที่ผู้ต่ำต้อยนั้นก็ได้มารายงานว่าเออน่าจะเป็นไปได้ที่ทั้งเด็กทั้งสองคนนะคงจะไปที่หนานซื่อหรือไม่ก็เฉินซื่อตอนนี้กำลังแบ่งสายแยกไปค้นหากันอย่างสุดความสามารถก็คือนะคะเขาก็มีอธิบายไว้ในนิยายว่าทำไม ทางด้านของท่านซ่งหลินจึงสันนิษฐานว่าไปที่หนานซื่อหรือไม่ก็เฉินซื่อเพราะว่าที่นั่นน่ะมีกลุ่มของผู้ค้ามนุษย์อยู่ค่ะเพื่อนๆทีนี้พอไปชินนะคะท่านแม่ทัพของเราเนี่ยได้ยินก็เอ่ยว่าลูกดื้อทั้งสองของข้านั้นไปดูโคมไฟในเมืองหลวงไปบริเวณเป่ยซื่อแต่ทำไมถึงไปพบร่องรอยพวกนางนั้นไกลถึงหนานซื่อไปชินก็เอ่ยว่าหรือว่าจะถูกพวกค้ามนุษย์จับไปนะไปชินนะคะเขานั้นเติบโตมาในตลาดนะคะเขาเขาแบบมาจากตระกูลที่ต่ำต้อยมาก่อนเพราะฉะนั้นเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในในตลาดนะคะจึงรู้ว่าลูกสาวของเขาทั้งสองคนนั้นไม่ใช่แค่หลงทางแน่ๆจะต้องถูกจับไปแน่ๆค่ะตอนนี้นะคะฮูหยินของของเขาพอได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งแบบว่าโอ้ยยืนไม่อยู่แล้วก็ทรุดตัวลงไปค่ะท่านไปชินก็เลยรีบเข้าไปโอบนะคะแล้วก็ปลอบใจฮูหยินของเขาจากนั้นเขาก็บอกว่าเอาเตรียมเลยเตรียมตัวก็สั่งให้องครักษ์ส่วนตัวของเขาเตรียมตัวนะคะจะเดินทางไปที่หนานซื่อกันแล้วก็แบบว่าสั่งให้คนนั้นไปค้นทั่วเมืองหนานเฉิงเลยนะคะไม่เฉพาะแต่หนานซื่อค่ะค้นมันให้หมดเลย <laughs> และแล้วนะคะกลางดึกในคืนเดียวกันนั่นเองแม่ทัพไปชินก็นำขบวนของเหล่าองครักษ์นะคะรวมทั้งนะคะให้ท่านซ่งหลินแล้วก็คณะจากศาลตาหลี่นั้นนะคะต้องขึ้นหลังม้าเกาะไปด้วยค่ะเกาะไปด้วยนะคะตอนแรกจะให้ไปด้วยกันม้าตัวเดียวกันแต่ว่าท่านซ่งหลินนั้นไม่ไหวบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้านั่งไปอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าทางด้านของท่านแม่ทัพ ไปชินนั้นสวมเสื้อเกราะอันใหญ่ไปด้วยค่ะแล้วก็ห่อม้าออกไปจากเมืองหลวงนะคะซ่งหลินนั้นตอนนี้ก็ตัวสั่นมากนะคะตามหลังม้าของท่านแม่ทัพไปไปแล้วก็ถอนหายใจแบบอยากจะร้องไห้ออกมาแบบไม่มีน้ำตานะคะเพราะว่าที่เมืองเนี่ยมันมีมันมีช่วงของการแบบตอนเนี้ยมันหลังเคอร์ฟิวแล้วนะคะห้ามออกจากเคหสถานค่ะแต่ว่าตอนนี้เสียงเกือกม้าก็ดังกึกก้องไปทั่วเมืองหลวงเลยนะคะในวันพรุ่งนี้เขาก็คงถูกตั้งข้อหาอาเป็นอาชญากรค่ะ <laughs> ทำผิดกฎนะคะท่านทรงหลินก็รู้สึกว่ากังวลมากๆค่ะที่นี้นะคะภาพมันก็ตัดมาอีกที่หนึ่งนะคะเมื่อก่อนที่จะถึงเวลาห้ามออกจากเคหสถานก่อนหน้านี้ที่ประตูเมืองหลวงทางด้านทิศใต้ค่ะก็มีเกียนวัวนะคะขนหญ้าแห้งมาแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเลยค่ะณที่ประตูทางด้านทิศใต้นั้นก็มีทหารแล้วก็คนของศาลตาหลี่มายืนคุมประตูเมืองอยู่นะคะก็เข้าไปถามว่านี่จะไปไหนกันนี้สองคนที่เทียมเกวียนวัวนั้นนะคะก็บอกว่าพวกเขานั้นเป็นพี่น้องตระกูลเฉียนกำลังจะนำหญ้าวัวน่ะไปส่งที่นอกเมืองมีคนสั่งเอาไว้นะคะทีนี้ค่ะเนื่องจากว่ากลิ่นเหม็นมันคละคลุ้งนะคะก็ทำให้ทหารยามนั้นน่ะไม่ไม่ได้ไปตรวจนะคะมันเหม็นจัดก็เลยปล่อยให้ออกไปอย่างรวดเร็วค่ะสองพี่น้องตระกูลเฉียนนั้นนะคะก็ยิ้มให้กันแล้วก็รีบเทียมเกียนวัวนั้นออกไปทันทีค่ะ สิ่งผิดปกติก็คือภายใต้กองหญ้าแห้งนั้นนะคะ มีก้อนกลมๆสองก้อนที่มีผ้าอุดปากอยู่ค่ะ เป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบนะคะ สองคนที่มีการแสดงออกที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือคนหนึ่งดูจะกลัวแต่ว่าคนหนึ่งนั้นดูกล้าหาญดวงตาสุขใสค่ะ ก็ดวงตาคู่ที่สุขใสนี้นะคะ เผยให้เห็นว่ามีความพิเศษทางจิตวิญญาณค่ะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของไฮไลท์ที่สามนะคะ เพื่อนๆก็คงจะเดากันได้ว่าดวงตาคู่ที่มีเหมือนกับว่ามีความพิเศษทางจิตวิญญาณต้องเป็นไปสัวนะคะ เรื่องนี้ไปสัวนางเอกค่ะ ส่วนไปซีนั้นเป็นแฝดผู้พี่นะคะ แล้วก็ได้เป็นว่าที่ของชายาองค์รัชทายาทไปแล้วนะคะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในไฮไลท์ที่สี่นะคะ ของเรื่องไปสัวซางเซินค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามจัดสรรเวลานะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างน้อย สาม ตอนต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องแปลออกมาก่อน แล้วก็มาสรุปความอีกทีหนึ่งก็อาจจะอาจจะช้านิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะพยายามให้ได้สามตอนต่อสัปดาห์ค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ